เอาละค่ะมาดูเรื่องของการทุจริตเบี้ยเลี้ยงโควิดจากตำรวจชั้นผู้น้อยกันบ้างต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจจริงๆนะคะ
อืม
ทำงานหนักเงินก็น้อยแล้วยังถูกหักหัวคิวอีกต่างหากเนี่ยนะคะโดยทางจเรตำรวจแห่งชาติก็ออกมายอมรับนะคะเรื่องนี้ว่ามีการทุจริตเงินตำรวจชั้นผู้น้อยจากงบโควิด สิบเก้า จริงนะคะแล้วก็บอกว่าพบบางกองบัญชาการนั้นเบิกงบหลัก หนึ่งร้อย ล้านบาทอย่างไม่สมเหตุสมผลนะคะก็บอกว่าเชื่อว่าไม่ใช่การกระทำความผิดแบบเป็นกระบวนการค่ะ ไปดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่มีการแถลงข่าวเรื่องที่มีตำรวจชั้นผู้น้อยมีการโพสต์ข้อความลงในโซเชียลในลักษณะของการระบายความรู้สึกนะคะหลังจากที่ได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงไม่ตรงกับการทำงานจริงนะคะร้ายไปกว่านั้นก็คือยังมีการขอให้คืนเงิน <laughs> คืนได้น้อยอยู่แล้วแต่มีการขอให้คืนเงินไปที่ต้นสังกัดอีกนะคะพี่แอนโดยทางด้านของพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติยอมรับนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการทุจริตเงินเบี้ยเลี้ยงตำรวจชั้นผู้น้อยจริงนะเป็นการทุจริตจากการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสถานการณ์โควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า นะคะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการให้ตำรวจแต่ละภาคนั้นเร่งตรวจสอบแล้วก็รายงานข้อเท็จจริงขึ้นมาขณะเดียวกันก็ได้สั่งตั้งนะชุดจเรตำรวจเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้คือทำงานคู่ขนานกันไปเลยนะ
อืม
โดยกำหนดให้ได้ข้อสรุปภายใน สิบ วันก็คือนับตั้งแต่วันที่ออกคำสั่งไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคมนับไปนะอีก สิบ วัน
ค่ะ
โดยเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การกระทำความผิดแบบเป็นกระบวนการ
อืม
แต่ว่าเป็นความผิดรายบุคคลนะฮะส่วนจะมีใครเนี่ยที่เข้าข่ายการกระทำความผิดเป็นตำรวจชั้นใดบ้างเนี่ยยังตอบไม่ได้เอ๊ะไอ้ตรงนี้ท่านตอบไม่ได้แต่ว่าท่านสามารถสรุปได้ว่าไม่น่าจะเป็นความผิดแบบเป็นกระบวนการ
เออ
เออเราก็งงท่านอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเพราะอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนั่นสิแล้วรู้ได้ยังไงนะฮะแต่หากพบว่าใครที่เข้าข่ายการกระทำความผิดเนี่ยก็จะเสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการป้องกันการทุจริตแห่งชาตินะคะเพื่อชี้มูลความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปส่วนกรณีที่มีตำรวจชั้นผู้น้อยไปให้ข้อมูลบอกว่า
อืม
เริ่มมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จแล้วนะคะณตอนนี้โดยการขอให้ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยไปถอนเงินสดจากธนาคารนะมาคืนให้กับต้นสังกัดเช่นที่สภ.เมืองลำปาง
อืม
มีการทำเอกสารค่ะพี่แอนระบุบอกว่าเป็นการชดใช้เงินที่มีการกู้ยืมจากทางโรงพักเฮ้ยแบบนี้ก็ได้หรอ
อืม อ้าว แบบนี้ก็ต้องทำเอกสารกู้ยืมปลอมขึ้นมาด้วยเหรอถ้าบางคนเขาไม่ได้ยืมอะ
อ่ะก็เนี่ย สร้างหลักฐานเท็จไง
เออ
สร้างหลักฐานเท็จพี่แอนเรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะซึ่งมองว่าการสร้างพยานหลักฐานด้วยวิธีการนี้
อืม
มันสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ไม่ยากหรอกนะส่วนที่มีการแชร์เอกสารหลักฐานทางการเงินหรือการโพสต์ร้องเรียนทางโซเชียลก็มีฝ่ายตรวจสอบแล้วก็รวบรวมข้อมูลดังกล่าวนะมาให้กับทางจเรตำรวจพิจารณา พร้อมกันนี้ยังเปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์ในช่องทางอื่นๆด้วยเออ
โอ้โฮดีนะยังมีช่องทางให้ตำรวจ่ชั้นผู้น้อยเขาได้ระบายบ้างนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
อ่าสำหรับงบประมาณเบี้ยเลี้ยงดังกล่าวเนี่ยเขาพบว่ามีการตั้งงบเบิกจ่ายจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ก็เป็นเบี้ยเลี้ยงข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งด่านป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คิดเป็นชั่วโมงนะคะ เขาให้ชั่วโมงละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อวัน วันละไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมง งบประมาณค่าเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ และงบเบิกจ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งแต่ละกองบัญชาการเนี่ยมีการขอเบิกงบไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลความจำเป็นนะคะ จำนวนการตั้งด่านนะคะ ก็คือความถี่ และตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่จริง ซึ่งงบประมาณส่วนนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ส่งให้กองบัญชาการ และกองบังคับการแต่ละภาคไปหมดแล้วส่วนแต่ละหน่วยเนี่ยจะนำไปเฉลี่ยจ่ายอย่างไรนั้นเนี่ยก็ต้องมีเอกสารชี้แจงที่ชัดเจนนะคะ ยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีนโยบายในการทอนเงินคืนอ่า
อืมนะทางนี้เนี่ยพบว่ากองบัญชาการที่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบเนี่ยมีการขอเบิกงบประมาณสูงถึงหลัก สองร้อย ล้านบาทนะคะ
อืม
ขณะที่บางกองบัญชาการมีการขอเบิกงบประมาณหลัก หนึ่งร้อย ล้านบาทอย่างไม่สมเหตุสมผล ซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงโอ้
ค่ะ
นะเราจะเห็นอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ทหารก็ไข่พะโล้อ่ะ
อืม อืม
คือมัน
ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการนะครบถ้วนน่ะ
เออเหมือนเอาไป เหมือนเอาไปเซ่นไหว้เจ้าอ่ะอย่าถามเลยว่าอิ่มหรือเปล่านะเอออันนี้อันนั้นเป็นรูปรูปแบบของการทุจริตผ่านการจัดซื้อพวกอาหารกลางวัน
เออ <laughs> เออ อืม อืม
อันนี้ทุจริตเรื่องของค่าแรงของเขานะหรือว่าเงินค่าตอบแทนที่ควรจะได้นะคะ
อืม เบี้ยเลี้ยง อืม เออ เมื่อวานเราก็เพิ่งเห็นข่าวที่สภ.คอหงส์
อืม
อำเภอหาดใหญ่สงขลาใช่ไหม
ใช่
ที่เขา
อืมอืม
เพิ่งจะ เอ่อ จ่ายเงินในส่วนนี้เบี้ยเลี้ยงให้กับตำรวจที่ เอ่อ เข้าเวรในช่วงของโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ตั้งแต่กุมภาเลยนะเขาเพิ่งจะได้กัน
อืม <chuckles>
คนละตกคนละ หมื่นสองพัน เองอะ
เออนับดูสิว่ากี่เดือนละได้แค่เนี้ย
อ่า ใช่แล้วแต่ละพื้นที่ก็มากน้อยไม่เท่ากันด้วยนะเออนะคะ
อืมใช่